5 โมงเย็นครับวันนี้เรามาชมวิวกันที่ภูสวรรค์ช่องเย็นกำแพงเพชรนะครับผมมาติดตามกันเลย ภูสวรรค์นะครับ สวยงามจริงๆ ข้างล่างก็จะเป็นอุทยานนะครับ ช่องเย็นนะครับที่มากางเต็นท์กัน นี่เราขึ้นมาข้างบนนะครับมาชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็น กับสายฝนโปรยปลายนิดหนึ่ง ตอนนี้เมฆก็บังพระอาทิตย์ไปแล้ว แต่วิวข้างบนก็ยังสวยนะ โอเค